สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำผู้แทนเทศบาลที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืน ยอดเยี่ยมระดับประเทศ และเทศบาลด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆ นายประยูรอินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำคณะข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาดังนี้ สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมชลประทาน กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ กรมประมง กรมปศุสัตว์ กรมพัฒนาที่ดิน กรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมหม่อนไหม สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ในโอกาสนี้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ทันตแพทย์สิริชัยเกียรติถาวรเจริญ คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล และคณะนำทันตแพทย์หญิงวิไลลักษณ์จันทวงศ์และทันตแพทย์หญิงมลิมรจันทบุรี ผู้ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาทันตแพทยศาสตร์ วิชาเอกการประดิษฐ์ใบหน้าขากรรไกรหลักสูตรนานาชาติ คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายเกฮอกชมิดเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางเวียดหลี่ฟงภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย